เพลงต่อไปที่จะให้ดูเนี่ยชื่อว่า HIT อัลบั้มเดียวกับ Fears
อืม
แต่ว่า HIT เนี่ยเขาปล่อย MV ออกมาก่อนเป็น special เพราะว่าไอ Fear เนี่ยเป็น title ใช่ไหมเขาก็เลยปล่อยอันเนี้ยออกมาก่อนหน้าเหมือนแบบเป็น pre ก่อนที่จะเข้าไปสู่อัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย HIT เนี่ยก็จะเป็นเพลงแบบ upbeat หน่อยมันๆเคยพี่จะเคยได้ยิน
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อเลย
อ่ะ
แต่น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้ว
ก็ทีมที่ทำ MV ก็เป็นทีมเดียวกับที่ทำ MV Fear นั่นแหละเพราะว่าเซตนั้นก็คือแบบทำทีมเดียวกันหมด
อ๋อ
เคยได้ยินใช่ปะ อ๋อ เคยฟังใช่ไหมเพลง
อืม
เป็นไงบ้างเพลงนี้
ให้ feel เหมือนแบบ เพลงโปรโมทหนัง Step Up ภาคใหม่อะไรประมาณนั้น
อ๋อรู้สึกว่าใคร สะดุดตาไหม
ไม่ขนาดนั้นแต่ชอบฉาก
ฉาก
ของจอสกับส้ม
อ๋อที่เป็นข้างหลังน้ำเงินน้ำเงินม่วงม่วงนะคะ
ใช่
โอเค
อืมอันนี้แบบ เหมือนยังไงดีว่า ไม่รู้อะแต่กูรู้สึกว่ามันเหมือนไอ้นั่นอะการ์ตูนนั่นอะ Mr. Incredible
ฮะ
อืมไม่รู้เหมือนกันทำไม
มาถึงไอ้แท่นๆเนี่ยเหรอ
ไอช็อต เนี่ยช็อตเนี้ย ให้ feel เหมือน Mr. Incredible จะบอกว่าจุนได้ออกเยอะ
อ่าใช่จุนนี้
อืมได้ทั้งท่อนท่อนฮุกก็ได้ด้วย
เพลงนี้ค่อน เพลงนี้ค่อนข้างจะเหมือนแบบว่าให้จุนนำ stamina ของจุนน่าจะ ดีสุด
Stamina
ฮะ
Stamina เออทำไม
ของจุนน่าจะดีสุด
เพราะฉะนั้น
เพลงเนี้ยมันเต้นหนักไงเขาก็เลยเหมือนจะแบบว่าให้จุนแบบนำไปเป็นจุดดึงเยอะหน่อยนึง
อ๋อ โยนมาเลยโยนมาเลย ออกไปเลยนะ
พักหนีบผมแป๊บนึงนะจ๊ะชึบชึบ ลองเช็คหน้าก่อนไหม
หน้ากูเป็นไงอะ
ฮะ
หน้ากูเป็นไงอะ
ก็คือโดนหนีบไป โอ้ได้ไหมล่ะ
เนี่ยเหรอมั้ง
ไม่เป็นไรนะ
อืม
โอเค
ทำไมต้องเป็นขาวกระทิงอ่ะกระทิงไหม
ก็เขาร้องว่าบัฟฟาโล
อ้าวเหรอ มันร้องบัฟฟาโลเหรอเมื่อกี้
ใช่ในท่ามันจะมีท่าเวอร์นอนวิ่งออกมา เป็นอย่างนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อ nice nice นี่คืออะไรอ๋อแล้วก็ใช่จะถามอยู่ว่ามันมีปืนได้เหรอ
ไม่เป็นไรได้
เขาไม่ซีเรียสกันเหรอในเกาหลีอ่ะ
เขาไม่ ไอตอน happy ending อะมาเป็นหวยซอ ปืนเป็นกระบอกใหญ่ๆ
อ๋อเออวะ อันนั้นเขาไม่ได้จ่อไปที่ใครนี่อันนี้เขาจ่อมาที่กู13ก็ดี
อืม
เนี่ยช็อตนี้เลย
อืม
S O อะไรเนี่ย Globus เหรอ ไม่ทันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไปก่อนเลย
กำลังดูอยู่ไว้ข้างหลังนั่นคืออะไรวะ
ไอ พวกแบบขาตั้ง
หรอแต่มันมีแสงอ่ะ
ก็เขาก็เติมเข้าไปน่าจะเป็นไฟอยู่ข้างหลังแล้วก็เป็นไอ้ ตั้งๆเนี่ยวางหน้าไฟอีกทีหนึ่ง
Make sense อ๋อ เออดี
ไอที่บีบจอลงมา
ใช่ อืม
เธอเห็น transition เมื่อกี้ป่ะ transition ของ
ธงเหรอ
ท่อนเมื่อกี้ อันนี้เออจากอันนั้นแล้วก็มาเป็น ผ้าข้างหลังซึงวันใช่ป่ะ มาเป็นผ้าที่โดนแบบกระชากออกแล้วก็เปิดเป็นมิโน่
แล้ว
เดี๋ยวรอไอ้ผ้าอันนี้ จริงๆไอ้ตอนที่อูจีสาดเป็นเสื้อจุนวิบวิบ
คอนเฟตตี้ มานั่งเรียกกูเลยไหม
ฮะ
<laughs> มานั่งเรียกกูเลยไหม ถ้ามึงจะให้ opinion มึงขนาดนี้เนี่ย
ไม่เผื่อไม่เห็นไง
อ๋อไม่
เผื่อไม่พูดถึง
นี่คืออะไรอ่ะแบบเหมือนประมาณว่าโดนรถชนเหรอ
ฮะทำไม
ก็มันหันไปแล้วมันก็ตู้มออกมามันใช้สลิงมันใช้สลิงป่ะ
ใช้ ไม่ได้ใช้สลิงใช้ไอตัวแทมเบอรีนอันใหญ่
อ๋ออืมโอเค เนี่ยให้ feel เหมือน Step Up อะไรประมาณนั้น
ๆอืมอืมอืมเข้าใจ
ช่วงเนี้ย
feel
เมื่อกี้นี่คือเวอร์นอนใช่ไหมไอ้แว็บเมื่อกี้
นะ
ที่เขาใส่หน้ากากแว็บหนึ่ง ไม่รู้กูจะหยุดได้เปล่าเพราะมันเร็วมากเลย นั่นน่ะเมื่อกี้
อ๋อเออ
เขาใส่อะไรวะ
ก็หน้ากากน่าจะเปรียบเทียบกับหน้ากากออกซิเจนเพราะท่อนมันบอกว่าให้ breathe
อืม อะไรนะ Apple Watch เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมเอา Apple Watch มา คาดที่คอเล่นเนี่ยแค่นี้เองแค่ไม่กี่วิ Product Placement เรียบร้อยครับอยู่บนคอของ
เอสโค
คุณคูป
คุณโค อ่ะ
แต่ว่ามึงดึง Apple Watch เหรอแต่มันไม่น่าใช่ Apple Watch ตอนที่มันดึง Apple Watch แต่มันดึงอ่ะ
อืม
<laughs> อย่างนี้มึงจะโดนว่าหรือเปล่าวะก็ดีชอบที่มันเล่น contrast กันมันจะเล่นแดงมันส่วนใหญ่ palette มันจะเป็นแดงกับน้ำเงิน
อืม
เออ
เป็นไงโดยรวม
อ๋อมีเหลืองนิดนึงด้วยก็เออก็ primary ไปเลย
มีเหลือง เป็นไงเพลงนี้โดยรวม
เข้าใจ ก็โอเคเพลงก็หนักอะ
หนัก
หนัก ใช่
ถ้าคิดว่ามันเป็นเพลงที่ออกมาก่อนที่จะไปหา Fear
กูว่ามันก็ยังเข้ากันได้อยู่
มันเป็นธีม relate กันได้ใช่ไหม
เออหลายๆอย่าง อันน่าจะ dark กว่านี้หน่อยแต่อันนี้ก็
ระหว่างอันนี้กับ Fear ชอบแนวไหนมาก
พูดยากแต่กูน่าจะชอบ Fear มากกว่า
โอเค เออ Screen Time คิดว่าใคร pop up เยอะ
Screen Time ก็คือจุน รู้สึกว่าจุนได้บ่อย
จุน เห็นหน้าจุน
นะจุนบ่อย
แล้วคนอื่นมินยู
มินกูก็เออมินกูก็เห็นบ่อย
อืม
กิวกู
กายู
มินกิว
กายู
กิวเหรอ
มินกิว
ไม่ใช่กิวกิว
มันเป็น GYU
กิวกิวเขามีชื่อเรียกที่ดีกว่านี้ไหมหรือแบบชื่อเล่น
แต่มิง
มิง
มิงมิงกู
มิงกูเลยเหรอกูอย่างเงี้ย
ก็เรียกมิงก็ได้ เพราะว่าเขาก็อายุเท่าเธอ
เหรอ
ลายเดียวกันกับดีเอ
แล้วเกิดกูเรียกเขาว่ากูอะ
กูไม่ได้ เราจะรู้ได้ไงเรา
<laughs> ก็กูชอบกูอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นอะ
มิงกู
อ๋อช็อตดีโน่ก็เด่นรู้สึกนะ
ดีโน่
ไอ้ที่ใส่เสื้อม่วงอะ
อ๋อ อ่าเออ จองฮัน
อืม จองฮันเออจองฮันก็เด่นใช่
อืม เวอร์นอนวอนอูความจริงจะก็พอๆกันนะ
มันก็ มัน เออแต่ว่าคนที่ป๊อปก็น่าจะจุนนั่นแหละ
ตุน
อ๋อ จุน จุนสามคนจุนป๊อปเพราะว่าเขามาบ่อย
อ๋อ
แล้วก็สองคนที่ได้ไอช็อต ไอที่นั่งสีน้ำเงินอะจอชกับ
ส้ม
ส้มเออ
อ๋อโอเค ได้
ดีเอกูออกน้อยมากเลย
อืม อ่าใช่ไม่อ๋อดีเอจะไปออกดีเอจะไปออกช็อตที่เป็นเต้นไงซึ่งมันไม่ได้ซูมหน้าไกลมันให้เห็นท่ารวม
หลัง อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
ไม่เป็นไรแบ่งๆกัน
โอเค <laughs> งั้นไปดูท่าเต้นเนาะ